สามเคล็ดลับให้ผิวสวยใสไร้ฝ้าหน้าไม่แก่ หลายคนนะคะติดปัญหาว่าดูแลฝ้ามานานแค่ไหน ผิวก็ยังดูไม่ดีเลย ฝ้าไม่จาง หน้าดูแก่ด้วย วันนี้เลยหยิบยกเรื่องของอาหารมาฝากกันค่ะ เพราะว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ you are what you eat ก็คือกินอะไรเข้าไปมันก็สะท้อนออกมาที่ผิวของเราหน้าตาของเราเช่นกัน ลองปรับดูบางทีเนี่ยสิ่งที่เราติดอาจจะเป็นแค่เส้นผมบังภูเขาเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองเคล็ดลับแรกเลยนะคะ ของเกดจะใช้วิธีงดหวานงดน้ำตาล ในที่นี้เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นบ่อเกิดทำให้ผิวของเราอักเสบ ผิวของเราแก่เร็ว และผิวของเราเนี่ยเวลาเกิดการอักเสบไม่ว่าจะเกิดสิว เกิดฝ้าหายช้าเลย ต้องบอกว่าหายช้าด้วย แล้วก็อักเสบยิ่งไปกันใหญ่ คือสิวปะทุด้วย แล้วก็ฝ้าลามอีกต่างหากเวลางดหวานไม่ได้หมายถึงน้ำตาลที่เป็นผงๆเม็ดๆอย่างเดียวนะคะ เกดจะงดไปถึงผลไม้ที่มีรสหวานด้วย ในข้อนี้คือเวลาชิมแล้วหวานอย่างเช่นเงาะลิ้นจีหรือว่าของผลไม้ที่มันหวานๆนะคะ คุณชิมแล้วหวานมันไม่ใช่เปรี้ยว อ่า ตรงนี้ตัดรสเลย เพราะว่าก็ส่งผลเช่นกัน มันก็ให้น้ำตาลแก่ร่างกายเช่นกัน แต่ก่อนนะคะ ตอนเด็กๆก็เคยชอบทาน พอมาโตขึ้นเนี่ยเราศึกษาข้อมูลได้มากขึ้น เกดลองตัดรสดู แทบจะไม่ได้กินเลยนะ เกี่ยวกับรสหวาน ส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยจริงๆเลยเราก็รู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นด้วย และส่วนสำคัญ เครื่องดื่มที่เรามองว่าบำรุงร่างกายดูแลสุขภาพ แต่เราลืมหันฉลากนิดนึง ดูว่ามีส่วนผสมเปอร์เซ็นต์ของน้ำตาลหรือเปล่า อันนี้สำคัญด้วยนะคะ เช่นอะไรบ้าง หลายคนคิดว่าดื่มนมเปรี้ยว อ่า ดื่มน้ำผลไม้จะคิดว่าผิวจะได้สวยขึ้น อ่า มีเรื่องของจุลินทรีย์เข้าไป มีเรื่องวิตามินเข้าไปบำรุงผิว แต่เอาเข้าจริงๆ ลองหมุนดูนะ น้ำผลไม้แม้แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณดื่มแล้วหวานเนี่ย อ่า แน่นอนจะทำให้ผิวเนี่ยเกิดความเหี่ยวหย่อนคล้อยอักเสบได้ หรือตัวที่เกดบอกว่าอะโยเกิร์ตหรือว่าอื่นๆเนี่ยบางทีมันมีน้ำตาลแฝงอยู่ ลองดูค่ะตัดรสอย่างแรกเลยคือน้ำตาลนะคะ จะช่วยได้มากจริงๆ ให้ผิวของเราเนี่ยสวยกระจ่างใสขึ้นแล้วก็แก่ช้าลง ข้อที่สองนะคะ เคล็ดลับที่เกดใช้คือดื่มน้ำให้มากอันนี้เป็นเคล็ดลับที่อยากจะบอกเลยว่าสาวเกาหลี พวกซีรีส์ทั้งหลาย ใครติดซีรีส์นะ ดูพระเอกนางเอกเกาหลีผิวสวยๆใสๆ พวกนี้เขาดื่มน้ำกันเยอะมากๆค่ะ วันหนึ่งเนี่ยจิบดื่มทั้งวันให้ได้ตลอดวัน และอย่างที่เกดเนี่ยเคยไปที่เกาหลี เกดจะเห็นเลยว่าน้ำดื่มแบบน้ำเปล่าเลยน้ำธรรมดาเนี่ยจะไม่มี เขาจะเป็นน้ำแร่ หรือไม่ก็เป็นน้ำพวกสมุนไพรธรรมชาติ เช่นอะไรบ้าง พวกชาธรรมชาติแต่ไม่เติมน้ำตาล อ่ะเขาจะไม่เติมน้ำตาลในนั้นเลย และน้ำแร่ก็ย่อมกินดีกว่าน้ำธรรมดา น้ำเปล่าธรรมดา เพราะว่าแร่ธาตุในนั้นมันมี อ่ะเกดเองก็นี่เลยบางทีเนี่ยก็คือเป็นขวดขวดแบบนี้ หนึ่ง ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ถ้าเรากินได้สองขวดคือ สาม ลิตรเลย แต่ไม่ได้พรวดเดียวนะคะ เยอะมากแบบนี้มากไปเนี่ย อ่ะปัสสาวะออกหมดไม่ได้ เราต้องจิบดื่มตลอดวันให้ได้ สองถึงสาม ลิตร ถึงจะเห็นผลค่ะ ลองดูปรับดูใครดื่มน้ำน้อยผิวจะแห้ง ผิวจะไม่สดชื่น ไม่สดใส ผิวจะไม่ชุ่มชื้นนะคะ ทาครีมทาแป้งไม่ติด ก็ลองดูปรับที่น้ำดื่ม และลองดื่มเป็นน้ำแร่ดู ปรับดูเห็นผลแน่นอน ข้อที่สามค่ะ อันนี้เติมวิตามินซีให้ร่างกาย เคล็ดลับของเกดนะคะ ก็คือจะดื่มมะนาว น้ำมะนาวในตอนเช้า เช้าตรู่เลยตื่นขึ้นมาปุ๊บหั่นโชะเลย มันมะนาวบีบเข้าไป เติมน้ำเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเป็นด่าง พี เอช เป็นด่างในร่างกาย การปรับเป็นด่างคือเลือดเราไม่เป็นกรด พอเป็นกรดปุ๊บมันอักเสบอีก อ่า จะเป็นเกาต์ก็ดี หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกาย โควิดก็มานะ ถ้าเลือดเรามันเป็นกรดถ้ารักษาความสมดุลเป็นด่างได้อันนี้ดีที่สุด และอีกอย่างหนึ่งใครติดน้ำอัดลมเลิกเลยนะคะ เพราะว่าความหวานน้ำอัดลมเนี่ยมันเยอะ แล้วก็ทำให้เราแก่ด้วยเหี่ยวด้วย เกดเองเนี่ยถ้าชอบซ่าๆเลยก็โซดา ต้องบอกเลยว่าอ่ะแบรนด์ไม่ติดนะอ่ะยี่ห้อไหนก็ได้เป็นน้ำโซดา ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นด่างด้วย แล้วก็ได้ความซ่าความสดชื่นดื่มเย็นๆก็ได้เหมือนกันเนาะ พูดถึงก็ทดแทนกันได้ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่กำลังดูแลผิว อยากให้สวยใสเกดฝากนิดนึง ก็คือจะมีชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่เกดใช้ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY บี บีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก และก็สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้เซตนี้ดูแลฝ้าอย่างปลอดภัยไร้สาร ทักมาได้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ นี่เลยค่ะ